ก็โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่อง chat สตูดิโอซึ่งวันนี้ ผมจะมา สอนทำ add-on นะ ซึ่งมีน้องคนนึงเขาถามมาก็คลิปที่แล้วก็ขออภัยด้วย ที่ไลฟ์สดแล้วเสียงมันกระตุกนะครับเพราะ มันเป็นผลของไลฟ์อะ เนี่ยตอนนี้เขาถามมาว่า นี่สอนทำบล็อก แล้วสุ่มเกิดมาเรื่อยๆหน่อยแล้วนี้ด้วยทำยังไงมอเตอร์กดเองตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับเราโหลดแอปมาแล้วใช่ไหมครับ นี่เป็น Play Store นะครับก็มีครับ โอเคนี่ก็ คนที่ผมก็ข้ามมานะ โอเคเนาะ ขั้นตอนแรกม็อบ เราชมต้องเสกม็อบมาก่อนเนาะอันนี้ผมขอ ปรับ9999 เนาะ โอเคเนาะโอเคครับ มันจะมีโฆษณาอยู่ โอเคผมขอดูนี่หน่อยเอมเมอรัล เนี่ย อ๋อ ก็อย่างแรกผมจะเอาคำถามแรกก่อนเลยครับทำยังไงถ้ามีบล็อกใช่ไหมครับ คำถามแรกทำไงให้มีบล็อก สมมุติผมจะเอาตัวเดียว ไฟเนาะ ไฟผมจะทำเป็นเข็มขัดไฟก่อน ไฟ ผมก็ต้องเอาอันนี้ก่อน ไฟ AIZ ไฟ ผมต้องหานี่ไง ไฟไดเวอร์ ไฟ ได เวอร์ไฟ ผิดอีกแล้ว เดี๋ยวถ้าท่านชมอยู่ ผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องอะ ท่านชม ช่วยคิดหน่อยก็ได้นะครับชื่อช่องอะ แล้วก็เราก็ทำเป็นไฟอัน นี้เนาะ ไฟ ท่านชมก็ช่วยคิดชื่อช่องใหม่ให้ผม ถ้าใครอยาก อะไรนะ ช่วยคิดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับชื่อช่องผมนะครับ นี่ไฟ ชื่อช่องใหม่นะครับ เสร็จแล้วทำไงเราก็สร้าง armor ก่อนนะครับ armor เราก็สร้างก่อนไฟ ARMOR Armor ไฟ อาร์มอุ้ย เมอร์ต่อไปชุด ผมจะเป็นไฟเนาะ ชุดก็ต้องเป็นไฟอยู่แล้วอะ นี่ไฟ skin ไฟ นี่เป็นซีรีส์มาเลอร์บิวนี่ ไฟแบบ FIZ ไฟ ไฟ ความสามารถผมจะเอาเป็นขุดเร็ว ขุดเร็ว มองเห็นตอนกลางคืน speed เนาะ แค่นี้แหละต่อไป เราก็ต้องเอาไฟ driver บวกกับไฟ ไฟนี้ค่ะ แล้วกด
จงจำไว้
โอเคครับ ต่อไปเป็นคำถามที่ทุกท่านชมต้องการแล้วนะครับ นี่กดไปแล้วพิมพ์ชื่อ ผมจะเอาคำว่า ไฟ อุ้ย ไฟ BLOCK ไฟบล็อกอะ อุ้ย AIZ ไฟบล็อก เสร็จแล้วท่านชมก็เลือก skin นะ ผมมี skin เยอะ อุ้ยต้อง ผมมี skin อยู่ตรง รูปภาพ เจลลี่ แล้วก็คำว่าบล็อก อันนี้ผมก็มีอยู่แล้ว บล็อกอยู่ไหนบล็อก นี่บล็อกก็เยอะแยะเลยอะ ผมหาคำว่าไฟกันหาไฟกัน เจอละ โอเคครับ อันนี้ครับ เราก็คำว่าแร่แล้วก็กด นี่ครับ animal อะ ก็เกิดตามสัตว์นี่แหละ บล็อกอะ ต่อไปนี่กด ท่านชมอยากให้มี craft เองก็ craft ได้อะ ต่อไปนี่กดนี่ก็คือการสุ่มอะ เดี๋ยวผมจะสุ่มนี่นี่นี่ เนาะ แล้วกดบันทึก โอเคแค่นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟซ้อนให้ด้วยอะ เพื่อความสมจริงเมื่อเป็นไฟ I Z ไฟ S M U O R D ไฟ S A I Z V Z M O R D เดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อน ผมยังไม่ได้ใส่นั่นเลย ผมเอาสเต็งอย่างเดียวเนาะ ผมมีอยู่ตรงนี้ เกมมุงยิง Resource Pack ต้องเป็น Resource Pack เท่านั้นนะ ที่จะมี skin ได้อะ ส่วนมากมันจะอยู่ที่ Resource Pack อะ แล้วกด Resource Pack แล้วกด item แล้วนี่ของผม อันนี้เวอร์ชันเก่าของผมอะ ถ้าท่านชมจำได้ก็เนี่ย ไฟสอนแล้วก็กดตกลงอะ อันนี้ผมก็ต้องการไอเทมชิ้นหนึ่ง อุ้ย ถูกแล้ว ไฟ ผมจำไม่ได้แล้วมันชื่อไฟอะไรอะ ไฟ เนี่ย มันขึ้น โอเค S S I O N เนี่ย แบ็กโมเรน นี่เราเติมคอแบ็กลงไป อุ้ย เพราะว่าไฟดีกว่าเนาะ อันนี้ M I โม โมอะไรเมื่อกี้ F A I Z เฮ้ย M I Z I Z S เนี่ย I O N ปัง นี่แบ็ค โอเคแล้วผมก็พิมพ์มา โอเค แบ็ค ผมก็เขียนนี้ไว้เนาะ แล้วกดนี่ ปัง โอเคครับ แล้วผมก็ทำอันดับไฟซอส เสร็จแล้วผมก็ไฟนี่ไว้นี่ ไว้นี่ ไว้นี่ แล้วกดไฟนี่ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็เอา นี่เราขาดอันนี้ไม่ได้เลย โอเคครับ คำถามแรกของท่านชมก็มาแล้ว คำถามแรกอะของท่านชมก็ได้แล้วนะ ต่อไปคำถามที่สองครับ คำถามที่สองคือทำยังไงให้ monster กดเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ หนึ่ง สมมุติผมจะเอา ตัว NPC เมื่อกี้หายไปไหนแล้ว นี่ไง ผมจะเปลี่ยนโมเดล NPC อะ เปลี่ยนเป็น ผมจะเอาไอ้นี่ อุ้ย อ๋อ กดผิดซะนั้นเดี๋ยวจะเอา นี่ผมก็มีโมเดลเยอะอะ ผมจะเอาเป็นบอสได้เลยลาบอสได้เลยอะ NPC ก็ต้องเป็นพวก ผมจะเอาเป็นนี่กว่า ไหนนี้กว่า ครับ อันนี้ผมสร้างไฟล์ไปอะ Kamen Rider Item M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  เป็นนางเอ็มหายไปไหนละ เดี๋ยวอันนี้ก็หาจะรอเดี๋ยวเราหาที่ร้านเลย เดี๋ยวหาไปเลยอ่ะ อันนี้ก็เริ่มมีของ Zero One แล้ววะ ผมก็ทำ Zero One ไปแล้ว GTA GT อ่ะ อยากรู้ว่ามันหายไปไหนแล้ววะ อุ้ยก็ผิด แล้วกด คาเมล่าอันนี้ นี่เป็นบอสต่างๆนะ มันจะมีอันนึงอะ ที่เป็น อ๋ออยู่พวก armor จำได้ละ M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  เดี๋ยวหาทีละเลยอะ M มาแล้วเหรอ โอ้โหหาแกลลี่ดีกว่าอีกแล้วเนาะ นี่ก็มีวันนี้นะเดี๋ยวเราหา armor ดีกว่าเนาะ ก็จะมีอันนึงอ่ะ อันสุดท้ายก็เนี่ยที่เราไล่ทีละเนาะข้างบนอะ จำได้มันจะมีอันนึงอะ ที่มัน drop อะ ถ้ามันแลกของอย่างอื่นได้อะโคตรดีเลยอะ แต่ผมไม่รู้ทำยังไง ฮะ นี่โปรเคลียร์ของ X อะ จริงๆพวกนี้มาใช้ในมือถือใช้ในแอปนี้ไม่ได้อะแต่ท่านชมเดี๋ยวผมจะแนะนำแอปหนึ่งเอาไปปรับแต่งให้มันใช้งานได้อะ เดี๋ยวผมจะบอกครับ ว่าแอปไหน จริงๆผมเอามาจากนี่แหละมันปรับแต่งไม่ได้ มันใช้งานไม่ได้ใช้งานแล้วมันเห็นนะ ตรง driver มันไม่มี แต่ผม ปรับแต่งมันมี driver ผมหาก่อนเนาะ แล้วหายไปไหนแล้ววะ Zero One อะ มันจะเป็น metal copper อะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นร่าง metal copper อะ ไปไหนแล้ววะ หรือถ้าจำไม่ผิดก็อยู่อันอื่นอะ เราเข้าสู่โหมด Zero One แล้ว อันนี้เป็น metal hopper เหมือนกันนะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไงท่านชมดูนี่ ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจคืออะไร มันไม่ดีแน่เชื่อผม เห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ดี เดี๋ยวผมหา metal hopper อื่น ผมจะซื้อวันอื่นเด้อ เอาไปตั้งอื่นอะ ผมจะเอา Zero One ล่างไหนดีอะ วอลเคนเหรอ เอ้ยสร้างวอลดีกว่าไหมวอลอะ เขาไม่ได้วอลอะ เอานี้ก่อนเนาะ W W ปัง โอ้ไม่มี วอล เขาหา วอลล่างอันปกติอะ เขาไม่เรียกวอลใช่ไหม เดี๋ยวขอปรับมองขยับตาก่อน อ๋อวอสเฮ้ยทำได้อะ ผมสามารถทำได้อะ เดี๋ยวผมขอไปปรับแต่ง เดี๋ยวเราขอข้ามแล้วกันเนาะ ไปกันเนาะ ขอข้ามตอนที่เราเดี๋ยวผมทำวอสเสร็จก่อนไปกันเลย โอเคเนาะ โอ้ยไม่ต้องละผมขี้เกียจข้ามอะ แนะนำเลยแอปเนี้ย ดีสุด แต่ง skin อะ เมื่อจริงๆ mod มันต้องนั่นไงกดคลิกขวาในการเปลี่ยนร่างใช่ไหมอันเนี้ยเรา นั่นเลย เราใช้แอปเนี้ย นี่ผมทำเป็น skin ผมอะ เดี๋ยวผมทำเป็นวอชก่อน อาร์เมอร์ นี่วอชหรือ นี่มาจิโอวอชนี่ <laughs> ร่างที่ อยู่ในละครเวทีอะ ทำโคตรเหมือนเลย เอาวอส เป็นเนื้อ นี่เนาะ มันก็กำลังว่าอันนี้ดีกว่า ผมขอดูซับสี แล้วเราตรงนี้อุ้ยตรงนี้จำได้ ตรงนี้มันจะเป็นสีนี้นี่ เราลองมา เดี๋ยวผมขอเอาแขนออกก่อน นี่ เดี๋ยวเราก็ เราก็ดูสีดำ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็น นั้นวอสไดเวอร์เนาะ ตรงนี้ สีดำไป ถ้าผมไม่สวยก็ขออภัยด้วยอะ เพราะผมไม่รู้ตรงเข็มขัดอะ โอเค เราปรับด้านวอสตรงนี้เนาะ เป็นเราตรงนี้ ทีนี้เรา ปรับตรงนี้ ท่านชมก็ยาวเลย แอปนี้หาได้จาก Play Store นะ โอเค เอา ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีดำด้วยสิถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไง เราทำเหมือนวอลเหมือนตอนแรกเหมือน creeper เลยอะ เอาทำตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็โปะด้วยสีนี้ นี่คอยดูวะ เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ด้วย ตรงนี้มารวมด้วยโปะด้วย เนาะ เดี๋ยวเอาสีนี้มาโปะตรงนี้ด้วยมันจะ เหมือนกัน โอเคต่อไปข้างหลังนี้เราทำเป็นสี เดี๋ยวสีนี้ด้วย อุ้ย เดี๋ยวเราลองใส่แขนสิ อุ้ยตรงนี้หนึ่งอัน โอเคครับ ตอนนี้ วอสของเราก็เสร็จแล้ว เท่ใช้ได้แล้ววอสเสร็จแล้วเราก็ เซฟลงนี่ โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ออกจากแอปเข้าแอปนี้ วอสซึ่ง เดี๋ยววอสเรา เดี๋ยวขอตั้งชื่ออุ้ย ผมขอตั้งชื่อใหม่ให้ NPC เลย อ๋อ W S What E C what what ผมใคร อันนี้ผมจะเอาอุ้ย ผมขอเปลี่ยนสีเนาะ สีเขียวแต่ ผมจะปรับเป็นสีเขียวอ่อน เพราะว่าของผมเป็นสีเขียวอ่อน นี่ อุ้ย โอ้คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะแค่แป๊บเดียวอะ เดี๋ยวตรงนี้ด้วยอุ้ย เดี๋ยวตรงนี้เราเป็นสีดำดีกว่า เขียนแบบนี้หน่อย นี่ครับไข่วอสผม ต่อไปเราก็เปลี่ยน skin เป็น skin วอส ไหนฮะนี่ นี่ครับเห็นไหมครับมันขึ้น เดี๋ยวลองดูวะเดี๋ยวเรามาดูวะ 3D เรามาดูกัน ปัง เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ ท่านชมดูวอสผม เฮ้ยดีเด้อ นี่ Animal แลกของได้ โจมตีแต่มันไม่โจมตีประเด็นอะ เฮ้ยยาไก่ไม่เอา ไก่ ผมจะเอา ซื้อขายได้ เดี๋ยวเราต้องรอให้ผู้พัฒนามันเปลี่ยนก่อน ลองดู โอเคครับก็เหมือนคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย